สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมลุงพีนะในเกมของลุงพีผมขอตั้งชื่อเกมว่า Project X ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ตั้งชื่อ Project X ไว้ก่อนแล้วกันและตอนนี้ผมแล้วก็ coder ก็ตื่นแล้วน้องก้าวตื่นแล้วที่ผ่านมาไปนอนไปอยู่ที่ไหนมาครับเนี่ยวันนี้เหมือนเดิมครับเราจะมาเขาเรียกว่ามาทำอะไรดีลืมละที่จริงก็ gameplay มันยังเหลืออีกเยอะในการทำนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายมือปกติเดี๋ยวต้องไปรูปหน้า Roblox แต่เอาเอาหน้าพี่ดูมาก่อนนะครับดูมกายมาใส่ก่อนเพื่อเป็นตัวอย่างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพักในเรื่องของการตามหาเนื้อเรื่องนะฮะเพราะเนื้อเรื่องมันเป็นอะไรที่ละเอียดละอ่อนแล้วก็ใช้เวลาในการตามหาแต่วันนี้เนี่ยจะเขาเรียกว่าให้สำหรับน้องๆที่ชื่นชอบในการวาดรูปหรือว่าชอบสร้างตัวละครนะฮะวันนี้ให้ทุกคนนะครับเตรียมปากกาหรือหรือดินสอหรือว่ากระดาษให้พร้อมนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมา character design อาจารย์ชิฟูน้องก้าวมีอะไรจะโชว์ไหมครับ
อ่ามีครับดูให้ดีนะลุง
โอ้ยที่เห็นตอนนี้คือเป็นพลังพลาสมานะฮะก็คือว่าเป็นพลังเบื้องต้นนะครับอันนี้เรายังไม่ได้มันมาละมันมาละข้ามก่อนข้ามก่อนตัวเกมจริงๆก็จะไม่มีแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องภาษาไทยไม่ต้องห่วงครับมีแน่นอนภาษาไทยแต่เป็นแต่คือเขาเรียกว่ามีเป็นปะปลายนะครับ โอ้ยเห็นไหมอันนี้ภาษาไทยเห็นไหมทำไมตอนทำสคริปต์ไอ้นี่มันกากมากเลยแต่พอถ่ายทำไมแกโหดวะฮะ ฮะระบบต่อไปนี้นะครับมันก็จะเป็นระบบ Take Down หรือว่าระบบ Execute อย่างที่ทุกคนเคยเห็นในเกมหลายๆเกมแล้วพวกเกม stealth นะครับอันนี้อันนี้ของน้องก้าวก็คือว่าเมื่อศัตรูไม่เห็นก็จะมีเส้นเหลืองๆขึ้นมาให้เราเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยเจ้า กรับมอนเลือดน้อยกว่าเราแน่นอนว่ามันตายทันทีถ้าเกิดว่าไปหักคอมอนบอสอะไรมันทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเห็นเรานะครับมันก็ไม่สามารถที่จะมาล็อกคอได้ในอนาคตเราก็เลยคิดว่าจะมีแบบว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาหลอกล่อให้อะไรอย่างนี้ก็จะอ่า <laughs> เดี๋ยวก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่เราต้องเพิ่มเติมโอ้แก้เยอะถ้างั้นเดี๋ยวลุงพีจะไป character design ระหว่างที่ลุงพีกำลัง character design เนี่ยเดี๋ยว น้องก้าวเขาจะทำ น้องก้าวเขาจะเขียนสคริปต์เพิ่มเติมคือสคริปต์กลิ้งนั่นเองนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วง character design กันดีกว่าครับก่อนที่ผมจะตายอีกรอบหนึ่งมาตอนนี้ผมอยู่ในโปรแกรม Adobe Photoshop ซี ซี นะครับแล้วตอนนี้ผมได้เตรียม template ตัวละครของ Roblox ไว้เรียบร้อยนะครับเป็นตัวละครอ่า R R นะ
อาหกครับ
ตอนแรกอ่ะเราจะใช้ อาร์ สิบห้า แต่ ด้วยความขี้เกียจ ragdoll นะครับก่อนที่เราจะไปถึงปั้นโมเดลของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะออกแบบ Character Design ก่อนนะครับก็ให้น้องๆทุกคนนะเตรียมกระดาษอย่างรายการ Art Attack สมัยก่อนเลยพอเตรียมมาแล้วก็ให้วาดเป็น T-pose แบบนี้ทำไมถึงเป็น T-pose แบบนี้เพราะว่าเวลาเรา rig หรือว่าเราทำ Animate ใส่ใส่กระดูกหรือ Animation เนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นต่อการ detect part ของตัวละครครับที่ผมเอา T-pose มาเพราะว่าเผื่อเราจะวาดออกแบบแข นอะไรของเรานะฮะ ส่วนในเรื่องของเนื้อเรื่องใครที่อยากจะส่งเนื้อเรื่องก็สามารถส่งได้ต่อ แต่ส่วนวันนี้เนี่ยลุงพีจะให้ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในการออกแบบ character ถ้าเกิดว่า character ไหนสวย ก็จะเอา character นั้นมาทำเป็น เอ็น พี ซี หรือว่า monster ประจำเกมของเรานะฮะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคราวนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปส่งในคอมเมนต์ YouTube นะครับ เดี๋ยวมาส่งใน Discord เพราะว่าตอนนี้ลุงพีได้ทำ Discord ไว้ให้แล้ว Discord Project X ของลุงพีนั่นเองนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description เดี๋ยวเข้ามาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะทำห้องสำหรับส่ง submission artwork แล้วก็ submission ในเรื่องของเนื้อเรื่องมาอาจารย์ชิฟูฮะอยากได้
ครับ
character แบบไหนครับ
อยากได้ผู้หญิงครับ
ปากันนะอ่าถ้าเกิดทรงผมแบบนี้ผู้หญิงทำยังไงครับ modeler ของเรา builder ครับ ตื่นตื่นตื่นแล้ว
แบตยาวๆครับเอายาวถึง
ยาวถึงพื้น อ่าคือ character design เนี่ยเราก็วาดไปก่อนเลยไม่เป็นไรหรอก คือเราดีไซน์เราอะไรเราก็ต้องไปดู ref มาว่าธีมของเรา mood and tone เราเป็นแบบไหนธีมของเราเป็น cyberpunk ใช่ไหมครับ ผสมแฟนตาซีทรงผมแบบเนี้ยไอตอนวาดมันง่าย แต่ตอนที่มันปั้นออกมาเนี่ยมันก็มาแกะเวกเตอร์ทีละจุดทีละจุดเป็น vertex ทีละจุดทีละจุดต่อไปก็หน้าตาหน้าตาไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าตาเราทีหลังได้ ด้วยความเป็น Roblox เนี่ยเราก็ต้องคงสภาพวงกลมแบบเหลี่ยมๆไว้นะครับมันก็จะคล้าย Minecraft พอพอมาถึงท่อนนี้แล้วน้องๆหนูทุกคนนะครับคงจะดีไซน์ตัวเสร็จแล้วนะครับลุงพีเพิ่งถึงแค่ผมเองอ่าชุดชุดชุดครับชุดครับ
เดี๋ยวผมส่งภาพให้
ระหว่างที่รอชุดนะครับ modeler ของเราก็ส่งรูปภาพตึกมาให้เรารับชมเป็นปรับปลายแบบโอ้สุดยอด
I know I cover up my fault lines with silly putty, like the laugh's gonna make the bad turn to nothing, but that's rubber, I'm glue. All I say stick to you, trying to get closer to the truth. Man, I ain't twenty-two no more. Gotta shoot for the moon. If I fall on the floor, I always get back up, ask for more. I'ma keep playing pain strings till they chanting encore. Do you? Don't let them push your youth through a door that they open. This an open wound. I'm an open book. I'm a kook shooting hoop dreams. They breaking through the roof. They be at the tree of Eden trying to tear out all its roots. I be aiming for a king, playing round in a booth like this'll all work out. Tell my mama I'll be cool. She ain't gotta worry about a little chicken flew.
เออผมวาดมาตั้งนานที่จริงคือถ้าเกิดใครมีฟังก์ชันไอ้นี่นะครับ Symmetry ก็ใช้นะฮะ จะได้วาดทีเดียวแล้วก็เอฟเฟกต์ด้านข้างด้วย ไม่งั้น <laughs> แต่ผมวาดไม่แล้วก็ช่างมัน
Flew the coop, chicken, little knew the truth. The sky is always falling down. Everybody's reaching out, thinking they can grab the clouds. Sing it, Soto.
The sky, the sky is falling. Everybody's trying to grab the clouds.
Yeah, yeah, yeah.
The sky, the sky is falling.
Yeah. Everybody's trying to grab the cloud.
Yeah. The whole world burning, the whole world burning.
Yeah.
It's red against blue, and the whole world's yearning for purple in the sky, like the sun is saying bye. The whole world learning, its waste is about to die. Pray for pieces of the pie, but we sit with the crumbs. We just like we wanted love. It's so different than it was. Everything is falling down, everything is falling down, everything is falling down, everything is falling down.
The sky, the sky is falling. Everybody.
มีการเพิ่มเติมนี่หลุดผิดเพี้ยนจาก Anatomy Roblox ไปเยอะนะฮะ พอเราเสร็จด้านหน้าแล้วต่อไปก็ด้านข้างเพื่อดูโฟกัสข้างหลังว่าเฮ้ยตัวละครถ้าเกิดว่าด้านข้างจะเป็นยังไงอ่าเมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้มีอะไรคืบหน้าไหมครับ
อ่ามีครับการแดดได้แล้ว
ฮึ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวเรากลับไปวาดตัว character ของเราต่อครับ
Grab the cloud. The sky, the sky is falling. Yeah. Everybody's trying to grab the cloud. Mm, yeah. Everybody's trying to grab the cloud. Everybody's trying to grab the cloud.
Grew up in California, where the sun shine bright and eyes focus on the prize. Calm mind, keep posted on the
อาจจะมีแก้ไขปรับเปลี่ยนในอนาคตเพื่อไม่ให้โดน Roblox แบนสมมติว่าสมมติว่าลุงพีทำเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเข้าขั้นในเรื่องของการโมเดลนะครับโมเดลคือเราเอาจะเอาเนี่ยตรงนี้ character design ของเราเนี่ยไปปั้นใน ทรี ดี แต่เดี๋ยวไว้ครั้งหน้า part หน้าแล้วกันนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียตัวละครตอนนี้ชื่อว่าตัวละครว่าอะไรดีไม่รู้อะแต่เอาอ่ะให้น้องก้าวดูก่อนโอเคไหม
น่าจะโอเคนะ
ว่าง่ายคือไอ้โมเดลพวกนี้เดี๋ยวเราต้องไปแทนที่ต้องไปแทนที่ในเกมนะครับ ซึ่งเราจะไม่ใช้โมเดลของ Roblox เราจะใช้โมเดลของเราที่เราปั้นขึ้นมาเองแล้วเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาปั้นโมเดลที่เราได้ร่างคอนเซปต์เอาไว้แล้วก็พร้อมแบบมาดูรีวิวตัวละครที่คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันเข้ามาหรือ submission เข้ามานั่นคือตัว character design นั่นเองนะฮะส่วนเรื่องก็เหมือนเดิมครับใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมนะครับก็เข้ามาใน Discord แล้วส่งนะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้เกม Project X ของลุงพีนั้นเดี๋ยวคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาดูว่ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมารับชมครับแล้วก็ใครที่รอกำลังรออยากรอเล่นเกมลุงพีเกมลุงพีก็ยังไม่มาทีก็เล่นเกมของอาจารย์ชิฟูหรือน้องก้าวได้นะเป็นเกมโจโจ้นั่นเองนะเดี๋ยวลุงพีจะปล่อยเกมไว้นะครับใน Discord ลิงก์ Discord ที่เดี๋ยวเข้ามาก็เดี๋ยวเห็นเองนะแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปครับใครที่อยากจะส่งร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมตามที่ลุงพีบอกครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ
I wanna wake up without sorrow. I wanna step out in a world that's brighter. We are the people of tomorrow. We stand together, raise our hands up.
Higher, higher, higher. We raise our hands up to the sky. Higher, higher.